โอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวคือเก่าพาพี่น้องกินข้าวคือเก่า อันยายต้อยอบอัน ปลาดุกล่าล่ะพี่น้อง อืมบ่ทอด เอาใส่ฟอยล์แล้วก็อบเอา อันเพราะว่ามันเหม็นแห้ง อันคุณสะอาดสิเป็นลม ยายก็เลยเฮ็ดแบบนี้ แซ่บ นัวพี่น้องเอ้ยกับอัน อบปลาแห้ง แล้วก็อัน สุกี้พี่น้อง สุกี้ยายต้อยเฮ็ดสุกี้มื้อนี้สุกี้นี่น้ำสุกี้ยายต้อยปั่นเอง ปั่นมื้อนั่นล่ะมื้อ อันเด็กน้อยเพิ่นมายามหั่นล่ะ มื้ออัน น้องๆเพิ่นมายามหั่นล่ะ เฮ็ดสุกี้พอได้ซดน้ำพี่น้อง น้ำจิ้มสุกี้ยายต้อยปั่นเองเข้มข้นขนาด แซ่บพี่น้องเอ้ย ที่จริงอ่ะ ที่จริงแล้วสิเอาไอ้งาขาวใส่พี่น้องงาขาวขัวงาขาวใส่ บัดที่นี่อัน งาบ่มีงาเบิดยายก็เลยเอาอันงาดำใส่ งาขาวบ่มี ก็เลยเอางาดำใส่พี่น้องนี่แซ่บแซ่บ หมูก็นุ่มนุ่ม แต่ว่ายายต้อยบ่ได้เอาวุ้นเส้นใส่พี่น้องบ่ได้ใส่วุ้นเส้น ยายต้อยใส่ เส้นนี่ไหมพี่น้องนี่ไหม เส้นคือเส้นก๋วยจั๊บไหมแต่ว่าเป็นใสๆ แล้วแต่บ่มักอันอีกอันยี่ห้อที่เป็น สีข้นๆนะ ก็ให้เบิ่ง มันสิบ่เห็นภาพเพิ่นเว้าซื่อๆ บ้านเฮาคือสิมีอยู่ยายว่ามาจากบ้านเฮาล่ะนี่ ตามังกรคู่พี่น้องเห็นบ่ ตามังกรคู่ กลับหัวกลับหางบ่ยายต้อย มันสิเป็นแผ่นแบบนี้พี่น้องนี่เป็นแผ่นแบบนี้บัดยามเฮาต้มแล้วมันก็สิพัน พันเอาหลอดเข้าคือเส้นก๋วยจั๊บนี่ แซ่บ อืม แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บแซ่บ กินอ่างคนป่วยอีกแล้วพี่น้อง คนป่วย โทรไปหา ค่านอนหลับ อัน เลยโทรกลับมา ได้บ่น้อแนวสั่งว่าซั่น ถ่ากินแนวกินพี่น้อง อันแนวกินฝรั่งมันก็สิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่อยากแนวกินบ้านเขาหั่นแหม ก็สิคิดอยากแนวกินเอื้อย เห็นเอื้อยกินก็สิอยาก มื้อนี้ก็กินอ่างอีกคือเก่า อันสุกี้นี่นางก็มัก เบิ่งเด้อ อ่างเปิดเบิ่ง แซ่บ ใส่อันขึ้นฉ่ายบ้านเฮาหอมๆโพด ไปต่อยอยากซดน้ำพี่น้อง ก็เลยอั่นเฮ็ด อยากซดน้ำ อัน ก็กินต้องเจียว หอม เจียวกระเทียม เจียวพริก มะลาด แต่ว่าบัดนี้ยายต้อยอั่น ท้องบ่อั่น อ่า กินเผ็ด หลายกินอันบักพริกหลายอันท้องบ่ดี แซ่บแซ่บพี่น้อง นี่อัน แฟนคลับ เพิ่นว่าอยู่พัทลุง พัทลุงมาอยู่ไสเนาะ ก็แซ่บว่าซั่น ย้านอันบ่ผ่านคันสิส่งมาให้ย้านบ่ผ่าน ต้องส่งดอกค่ะบ่ต้องส่ง อัน ส่งมันสิแพงค่าส่งค่าหยังมันแพง อันค่าส่งอันยายจ่ายเองก็ได้อยู่แต่ว่า ย้านมันบ่ผ่านพี่น้อง คันเราส่งมา ปลาแดกเนาะ ย้านบ่ผ่าน เดี๋ยวอั่น บ่แน่นะ สิมีอั่นผู้เมียอยู่สิมีให้ผู้เมียยายจั่งสิอั่น อันนั่นเพิ่นใหม่ อืม ยายต้อยมากัน กินร้อนๆพี่น้อง ว่าบ่กินก็เอามาเคียงไว้อยู่ มันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่สะใจกันบ่ได้กินบักพริกอะนะ ปลาเบียมาให้คือเก่าล่ะพี่น้อง อืม ผู้ใหญ่อัน อยาก น้องเพิ่นว่าอยู่พัทลุงเด้อ ผู้ใดหาบ่ได้น่ะพี่ พี่ตูบ่แถวนึงพี่ตูว่าหาซื้อบ่ได้หึพี่ตู พี่มีน้องคนหนึ่งเพิ่นอยู่พัทลุงเพิ่นว่าแซ่บแซ่บ ปลาดุกล่าเนี่ย อันน้องหยังน้อชื่อเพิ่นจักน้องรึเป็นเอื้อยจักว่ารึเกิดพร้อมกันกับยายต้อยก็บ่จักดอกเลาก็ได้ อายุจักปีบุ อัน พนิดา พี่น้องอันผู้เพิ่นเบิ่งยายต้อยแล้วเพิ่นก็อยากอยู่ล่ะ ติดต่อเพิ่นโลด หาเพิ่นนั่น ส่งมาขายให้พี่น้องคันผู้ใดอยาก หาเที่ยเพิ่นมีลองถามเพิ่นเบิ่ง มีมีแล้วล่ะ มีแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดขายนั่นล่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นนั่น หมูนิ่มๆพี่น้อง อืม ตอนจนนั่งกิน มันมีแห้งพี่น้อง เอาส่วนน้ำ แนวใดนางมักหั้นนะยายต้อยสิเฮ็ด <coughs> เฮ็ดกินล่อนาง บอกถึงน้องสาวยายต้อย นางมักปลาแดกพี่น้อง มักปลาแดก อันนี้ก็มัก ยายต้อยเลยเฮ็ดล่อ สารพัดแนวมื้อนี้กิน อือหือ ผักพี่น้อง เด็กน้อยสั่งดีดีพี่น้องยายต้อยเฮ็ดขายกิโลละร้อย น้ำจิ้มสุกี้ ยายต้อยขายกิโลละร้อย อืม แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บแซ่บนัว นัวคัก ให้มันทอดแห้งแตก เจียวหอมกระเทียมบักพริก ขี้หนู เจียวเจียวให้มันหอมๆเอามาราด เลียมือแจบๆยายต้อยย้านมันเบิด เหลืออยู่อีกสองตัวพี่น้อง เอออีกสองตัวอยู่ในช่องฟิตอันนี้ ลองสุดท้ายแล้ว น้องเพิ่นยังว่าส่งบ่ได้ย้านมันนั่นนั่น ย้านมันบ่ผ่านพี่น้อง อืมน้องนกสิเมียบ้าน นกสิเมียบ้านจั่งสิได้เอ่อ ฝากให้นกถือมาให้ ผักเบิดบ่ได้ไป ร้านค้าพี่น้องเอ้ย คลุก เจียวหอมเจียวกระเทียม หั่นบางๆเจียวแล้วกับบักพริก ขี้หนู เอามาราดพี่น้องเอ้ย ราดแล้วคลุกกับข้าว บ่ต้องกินหยังกินแต่นี่ล่ะกับผักพี่น้องเอ้ยโอ้ยแซ่บหลาย ว่าเพิ่นว่ายายต้อยว่ายายต้อยมักมักจั่งซั้น อือ กินปลาแห้งก็ติดแข้ว มักซดน้ำพร้อมพี่น้องเอ้ย กินไปซดน้ำไป มีแรงคันน้ำร้อนร้อน หอม แซ่บ หอมน้ำมันงาหอม งาดำงาคั่ว แซ่บฟ้าวๆพี่น้องมื้อ เฮ็ดบ่หลายซ้ำ เดี๋ยวอั่น มื้ออั่น งาน วันเกิดหมู่มาจั่งสิเฮ็ดใหม่ แบ่งให้เพิ่นไป แบ่งให้น้องน้องเพิ่นไปเหลือน้อยหนึ่ง ค่ะ อืมข้าวหอมมันนี่ อดไปไหนได้พี่น้อง ใจบ่ไหว ข้าวเหนียวค่ะมีข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวตุยอ่ะอืม เดี๋ยวห่อนๆพี่น้องเอ้ย มักคัก ยายต้อยมัก มักกินอัน อาหารอันทางใต้พี่น้องเพราะว่าอันรสจัด แต่บักพริกแกง ยายต้อยก็สั่งมาตั้งแต่ใต้ มีน้องเพิ่นรู้จักเอ่อ มีหมู่ทางใต้ภาคใต้ เพิ่นส่งมาให้แต่เมืองไทยพี่น้อง พริกแกง ยายต้อยซื้อมาแช่แข็งไว้ แช่ต้องฟิตไว้ แซ่บ มักกิน มันหอม พริกแกงเราแต่ก็มี พริกแกงก็มีนั่นหลายแซ่บ ยามเราผัดเท่านั้นโอ้ย เผ็ดสะใจเลย อัน เครื่องเทศ คันบ่ปิดบ่แล้วดอกพี่ พี่น้องเอ้ยข่อย กินมันยั่วยวนข่อยก็สิ เที่ยวจับเที่ยวแจบมันอยู่เนี่ย นัว บ่อยากกินข้าวหลายพี่น้องก็กินแต่ครับแซ่บๆกับผักกับหญ้าไป อีว่ากินแนวอื่นก็จับก็แจบไปมาท่านจะกินหลายข้าวพะนะลูกว่า ยายต้อยสิปิดมันไว้พี่น้อง กินมันออกแล้วมันอดบ่ได้ สดน้ำอันนี้เฮาบัด เฮ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง เฮ็ดได้จักสองถ้วยนี่ล่ะ อาจจะอีดอยากนำแต่ว่า สิได้บอกนางเอากุ้งใส่ ของยายต้อยยายต้อย หมูหมัก อือ อิ่มแองแปงไป แป้งยังบ่น้อว่าสิเฮ็ดนั่น ขนมชั้นไปคนป่วยพี่น้อง มันสิเบิ่งแป้งแป้งยังจักถุง อือ สมอยาก เบิดถ้วยไว้พี่น้อง ตายตายตายอืม อุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหม็นติดมือหินหินอยู่พี่น้องแต่ว่าแซ่บแซ่บ ส่ำกันล่ะกับอันปลาแดกโน่บ้านเรา ปลาแดกตำบักหุ่ง แต่ว่านัวแซ่บ ผู้ใดอยาก ได้ติดเตติดต่อกันกับอันติดต่อน้องปณิดาเด้อ เลาชื่อปณิดา อันคันปณิดาได้อันเบิ่งคันปณิดาเบิ่งอยู่ก็อัน ถิ่มเบอร์โทรถิ่มอัน <coughs> Facebook ไว้ในล่ะ แอดแอดเฟซแอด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 เฟซบุ๊กยายต้อยแหน่ แฟนเพจก็ได้อัน แฟนเพจก็ยายต้อยพากินพาเบิงคือเก่าล่ะ อัน ถิ่มอันเบอร์โทรถิ่มหยังไว้ในล่ะหาเที่ยอั่น ปณิดาหาเที่ย เผื่อเผื่อมีคนอยากซื้อเนาะอาจจะเที่ยได้อั่นส่งมาขายให้เพิ่นจั่งซี้นะล่ะ อันอยู่บ้านเราหั้นล่ะอยู่เมืองไทยหั้นล่ะ เพิ่นมีพี่น้องเพิ่นถามหลายคนอยู่ เพิ่นว่าหาซื้อบ่ได้อยู่ในกรุงเทพน่ะ ติดต่อเพิ่นโลดเพิ่นชื่อพนิดาพี่น้อง นามสกุลอิหยังน้อยายก็ลืมเขียนเป็นภาษาไทยมาให้ยายแหน่เด้อล่ะยายอ่านภาษาอังกฤษบ่ออก ยายอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่านได้แต่ชื่อนะนามสกุลอะไรนะ ชื่อเพิ่นน่ะชื่อพนิดา จะนามสกุลว่าจั่งใดดอก ยายอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษนั่น คันผู้ใดอยากว่า คันผู้ใดอยากแต่ว่าก็มีหลายคนอยู่ถามถามมาน่ะ ยายก็บ่รู้จักว่าสิไปซื้อก็อันนี้ฝากเพิ่นซื้อฝากหนูเผิงซื้อหนูเผิงปักใต้น่ะ หนูเผิงมันเมียบ้าน บ้านบ้านหนูเผิงอยู่ไสน้อบ้านอีหนูเผิงบ้านอีเผิง เอ้ยพึ่งนี่อยู่อยู่ระนองบ่บ้านมัน อยู่ระนองพี่น้องบ้านเขาอยู่ระนองมันไปจักมันไปซื้อมาไสดอกมันซื้อมาให้ ซื้อฝาก ฝากซื้อโลเท่าใดบุมันว่าโลละ อืมอีหนูเผิงว่าเท่าใดน้อแถวนั้น สี่ร้อยหรือสามร้อยล่ะพี่น้อง สามร้อยบาทบ้านเฮาโลหนึ่งว่าซั่นจักมันแม่นบ่แม่นแต่ว่ายายต้อยให้อั่น ให้เงินมันค่าเขาหิ้วค่าหยังมานำยายต้อยให้เขาอั่น คันแม่นบ้านเฮาก็สิแม่นพันพันหนึ่ง น่ะมาให้โลหนึ่ง มาให้ถือมาให้พร้อมถือมาฮอดเมืองนอร์เวย์พี้ยายต้อยก็ได้ให้เงินพันหนึ่งพันบาท ค่าถือมาให้ค่าเขาถือเขามีน้ำใจถือมาให้เฮาก็ให้เขา ยายต้อยก็ได้กินเท่าซุมื้อนี่ล่ะพี่น้อง ได้อั่นได้หลายโตเติบอยู่โลหนึ่งน่ะได้หลายหางอยู่ ได้หลายเติบพี่น้องได้หลายโตอยู่ ยายต้อยว่ามันยังย้อนสองโตอันนี้ยายต้อยเอามาอบสองโตยายต้อยก็กินหลายเที่ยวแล้วพี่น้อง กินหลายรอบแล้ว อันอืม อบเที่ยหนึ่งก็ได้กินตั้งหลายมื้อเดะนี่พี่น้องนี่ อบเที่ยหนึ่งอะทอดเที่ยหนึ่งก็ได้กินตั้งหลายมื้อ ยายต้อยก็ห่อไว้จั่งซี้ล่ะ เพราะว่ากลิ่นมันออกโอ้ยอันนี้เหี่ย กลิ่นมันออกพี่น้องคุณสะอาดสิเป็นลม แต่ต้นสาดนางเทิงปลา เทิงอบปลาแห้ง กินเต็มครัวอยู่ ยายต้อยก็ปิดประตูเปิดเปิดไอ้เครื่องดูดอากาศออกก่อน ห่าลางเที่ยก็เปิดประตูนำเปิดมันไล่กลิ่นออก เหลือตนซาดนางบ่ปากดอกพี่น้องนางบ่ว่าดอกแต่ว่าเหลือตนมันเหม็นแรงเนาะแต่เราก็ยังเหม็น ปลาแดกแฮ่งปลาแดกแฮ่งเหม็นคัก เหลือตน
Snakker du med?
Nei, eh, Safima, kan jeg få en god vann?
Kan du noe med filmer du?
Ja. เว้าฮอดก็มาบ่ตายง่ายดอกพี่น้อง
Ja, men hør nå, vi må høre, vi må snakke om hva vi skal gjøre, da. Hvis vi skal ha togbillett, så må vi bestille det nå.
Ok, hvor mye?
Togbilletten er det billigste vi kommer ifra for alle alle oss tre frem og tilbake, to og et halvt tusen.
Ja, det er samme.
Flybillett er dobbelt så dyr for alle tre. Kommer minst, det kommer opp imot fem tusen.
For tre.
For fly.
Skal du bli med, da?
Ja, altså, det jo, det kan jeg. Men da må jo vi bestille det i kveld.
อั่น สิพากันไปเยี่ยมคนป่วยพี่น้อง
Men har du.
กำลังอั่นคุยกันอันนั้นเดี๋ยวจั่งเว้ากันเด้อพี่น้องเดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ ยายต้อยอั่นคุยกับพ่อใหญ่เรื่องอั่นจองตั๋วก่อนพี่น้องสิไปยามคนป่วยล่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอั่นอั่นยายต้อยสิอั่น ถ่ายให้เบิ่งดอกเด้อ สวัสดีค่ะ